สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน อยู่กับผมอีกแล้ว Tower of Hell Gaming ไม่มีชื่อตั้งแล้วนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Tower of Hell คือผมก็เล่นค่อนข้างเป็นแล้วนะ แต่คืออยากให้ดูความหัวร้อนของไอ้เกมนะ โกครับ อ่าฮะ โอ้โห อะไรเนี่ย คือมันเหมือนจะอัปด่านใหม่ขึ้นมาเยอะเลยนะครับ คือมันค่อนข้างยาก คือช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น obby ทำให้ฝีมือตกไปมากหรือ parkour นั่นแหละ คลิปหน้าผมจะลงอะไรดี เนื้อเรื่องไหมครับท่านผู้ชม คลิปหน้าอยากให้ผมเล่น Roblox ไหม บอกได้ครับ เพราะว่า Roblox มันไม่ได้ทำนานเหมือนพวกแอนิเมชันน่ะ มันจะทำค่อนข้างง่าย นะครับผม เพราะว่าปกติ <laughs> สมัยก่อนเวลาผมทำคลิปพวกนี้ผมก็ไม่ได้ตัดต่อ แต่คิดว่าคราวนี้จะลองตัดต่อดู ถ้าตัดต่อไม่ได้ก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม ต้องมาพูดเรื่องงานอะไรตอน อัดคลิปวะ <laughs> ยากมากนะท่านผู้ชม ถ้าผมเงียบๆไปบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่ามันค่อนข้าง ยากมาก เอ้ยผมลืมปิดปิงนะ ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ ใครที่ไม่รู้ <laughs> ยากจัดเลย ถามว่าโทรศัพท์ผมแรงไหมก็ไม่อะไม่เท่าไหร่ โอเค มา อึ๊บ โอ้มันต้องเดินเข้าไป ก็นึกว่าให้ทำอะไร มันให้เดินเข้าไปครับเห็นไหมเนี่ยมันเดินเข้าไปเห็นไหม มันต้องเดินเข้าไป บ้า บ้า ใครจะเล่นผ่านครับเนี่ย ก็คนเก่งนะ ไม่ใช่ผมอะ ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ผม หัวล้อเล็กๆกันนะ หัวล้อเล็กๆ หัวล้อเล็กๆ ออบบี้ค่ะซอกล็อก <laughs> ตลก ตลก อยากจะใส่หน้าเกมนี้ เกมก็ยาก เกมก็ยาก <laughs> โอลีครับ นั่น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 ไม่ทัน เกมดี นี่เกมดี เฮ้ย ล้อเล่นเกมกระจอก เกมกระจอกเกมกระจอก เกมดีนี่เกมดีเกมดี เกมดีจริงๆเลยเกมดี เกมดี โอ้ เกม โอ้โห ยาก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  ยากยากสุดๆ ดึง ดึง โอเค เดินเข้าไป กูมาผ่านตอน5 วิ เกมกระปุก เกมกระโปก อึบ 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 ดึง ทางไหนดีครับ ช่วยเลือกหน่อย ท่านผู้ชมเขาดูคลิปแล้วเขาจะเลือกได้ไงว่าภาษาตะกู ทางนี้นะ <laughs> แม่น้ำเด็ด แม่น้ำเด็ด ทางนี้บ้าง อึบจุบอึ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 บ กรีดเมื่อกี้ไป แก้วเสียงกับแตกบ้า อึ๊บจิ้ม โดดดึงดึง ดึง ดึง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  สุดท้ายกูว่าต้องกลับมาไอทางนี้เหมือนเดิมนี่หว่า อุ๊ย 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 เออเหมือนไอตอน YouTube หมุนเลย แต่ว่าแค่เป็นวงกลมแค่นั้นแหละ ต่างกันแค่นั้นอะ อย่าตกเถอะนะสาธุ อะดึง แหลกเกือบ อุ้ยเกมมันแหลกกันเลยตอนนี้ แหลก อ๋ออันนี้รีบกระโดดใช่ไหมอ๋อใช่ โอ้หมุนเป็นลูกข่างดูดิโอ้ โอเคไม่ตายผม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 ไม่ตาย อ๋อฮะอ๋อฮะ Yes! Jesus Christ! โอ้โห โอ้ ผ่านแล้ว <laughs> อยากโดนไฟคอกตายโอ้ยแมวแมว <laughs> เดี๋ยวมันคอกตายจริงนะ ตลกเลยนะ ตลก ตลกเลยนะ เข้าไป ประตูแห่งชัยชนะ รู้ไหมสมัยก่อนผมมองไอ้นี่เป็นไม้ถูพื้น เราลงไปดีกว่านะ ไป ไม่มีแล้ว กินน้ำแป๊บนึง โอ้ย กลับมาแล้ว โอเค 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 เกมมันก็ไม่มีอะไรมาก มันก็แค่แบบนี้ กูลังโม้เลย พูดไม่ทันขาดคำ ทำไมอยู่ดีๆความกากก็มาแทนที่ความเก่งวะ โดดโดดดึง ดึง ดึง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  โอเค กำลังจะพูดเลยถ้าผมพลาดอีกรอบผมจะเลิกเล่น อะ งั้นเดี๋ยวผมจะเล่นจริงจังนะถ้าผมตาย คือผมจะเล่นจนกว่าผมจะตายเว้ย ถ้าผมตายปุ๊บผมปิดคลิปเลยปิดคลิป ปิดเลย ปิดจริงๆโดนเลเซอร์อะไรบ้างเนี่ย ผมปิดเลย เชื่อผมไหมอะ ทางนี้เลยเพราะว่าถ้าตกไม่นับ มันเป็นเพื่อความท้าทาย ความท้าทายอย่างแท้จริง จบครับ บาย <laughs> บายบายครับเจอกันวันหน้า